ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูทุกท่านนะคะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะรวมไปถึงเด็กๆที่เรียนรู้กันอยู่ปลายทางทุกๆโรงเรียนนะคะวันนี้เราพบกันค่ะในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เราพบกันในวันจันทร์ที่เท่าไหร่ลูกวันนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ11 เดือนอะไรเอ่ย กรกฎาคมพ.ศ. 2500โอ้เก่งมากเด็กๆยังไม่ลืมวันยังไม่ลืมเดือนยังไม่ลืมปีเพราะฉะนั้นสัปดาห์หนึ่งมีจำนวนวันทั้งหมดกี่วันละลูก กี่วันคะ สัปดาห์หนึ่งมีจำนวนวันทั้งหมดกี่วันเอ่ย7 วันเห็นไหมคะเรามาโรงเรียนกี่วันนะ เด็กๆมาโรงเรียนกี่วันลูก5 วันเริ่มตั้งแต่วัน จันทร์ เก่งมาก5 วัน แล้วหยุดกี่วันคะ หยุด2 วันวันที่หยุดตรงกับวันอะไรเอ่ย วันเสาร์แล้วก็ วันอาทิตย์ผ่านมาหรือยังลูก ผ่านมาแล้วหลายคนนะคะบอกว่าแหมชอบจริงๆเลยวันหยุดซึ่งตรงกับวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เพราะว่าเรานั้นได้ไปพักผ่อนที่ไหนลูก ที่บ้านอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะได้ทำกิจกรรมร่วมกันในช่วงของวันหยุดนั่นก็คือวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะเด็กๆไปทำอะไรกันมาบ้างลูกส่วนใหญ่ วันครอบครัวเสาร์อาทิตย์เนี่ยเด็กๆไปทำอะไรกันมาบ้างคะ ส่วนใหญ่ทำอะไรลูกน้องพูนผลทำอะไรคะ ถามพูนผลพูนผลทำอะไรเอ่ย เสาร์อาทิตย์2 วันเนี่ยหนูทำอะไรบ้างลูก เล่นเล่น พูนผลเล่นและพูนผลทำอะไรอีกลูก โอ้เด็กหญิงพูนผลบอกว่าเล่น เล่นยังไงคะ เล่นกับใครลูก
เล่นกับเพื่อน
อ๋อเล่นกับเพื่อนเห็นไหมคะพูนผลเขาก็มีเพื่อนทั้งที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียนต่อไปค่ะน้องกนกการค่ะทำอะไรลูก
อะไร
แล้วอะไรอีก อยู่บ้านน่ะเด็กๆต้องทราบกิจกรรมของตนเองนะคะเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เด็กๆต้องอยู่กับครอบครัว2 วันเองค่ะลูกแต่ว่าอยู่กับคุณครูถึง5 วันนะคะ
อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือต่อไปค่ะน้องดารุณีนะคะ อะไรลูกกิจกรรมไม่ต้องคิดนานค่ะไม่ต้องคิดนานนะ มันเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติกันอยู่แล้ว เอาดารุณีทำอะไร ส่งไม้ต่อนึกไม่ออกส่งไม้แสดงว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนอนหลับทั้งวันทั้งคืน ใช่ไหม
อ่านหนังสือ
<laughs> นอนหลับตลอด
อ่านหนังสือ
เก่งมากดารุณีตอบไม่ได้นะเดี๋ยวมีรางวัลให้นะ
ช่วยคุณพ่อคุณแม่กวาดบ้าน
แสดงว่าหลับทั้งวันทั้งคืน
อ่านหนังสือ
ต่อไปค่ะ
เล่น
เล่น ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะ
อ่านหนังสือ
<laughs> บางคนบอกว่าเล่นเล่นอย่างเดียว
อ่านหนังสือ
ต่อไป
อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือ ไปบ่อตกปลา ช่วยแม่ขายของ
แสดงว่าที่บ้านมีร้านขายของน่ารักมากเลย
อ่านหนังสือ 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 อ่านหนังสือ
ต้องมีคำว่าค่ะด้วยนะคะเวลาพูดให้ลงท้าย
ช่วยแม่ขายบ้าน
ด้วยคำไพเราะนั่นก็คือครับหรือค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับไม่ใช่อ่านหนังสืออ่านหนังสือ นอนเล่นฟังแล้วเพราะหรือเปล่าลูก ไม่เพราะเลยนะคะการพูดของเด็กๆต้องมีคำลงท้ายนะคะอาจจะครับถ้าเป็นเด็กชายค่ะถ้าเป็นเด็กหญิงนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆคะเด็กๆต้องพูดด้วยคำพูดที่ไพเราะแล้วก็อ่อนหวานนะคะนักเรียนชายส่วนใหญ่ทำอะไรคะกิจกรรมของหนูไหนลองช่วยกันตอบสิคะ ทำอะไรลูก อะไรนะอะไรนะ อ่านหนังสือส่วนใหญ่นะคะมักจะบอกว่าอ่านหนังสืออยู่ที่บ้านก็ต้องเป็นหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่บ้างนะคะอยู่ทางโรงเรียนก็ต้องเป็นหน้าที่ของคุณครูอยู่แล้วนะคะเอาละค่ะวันนี้เราพบกันในชั่วโมงที่1เลยเด็กๆมีความสุขสนุกสนานเพราะฉะนั้นเรามาเคลื่อนไหวในเพลงสนุกสนุกค่ะไปเที่ยวกันสักนิดหนึ่งดีไหมคะดีนะคะหลายคนบอกว่ายังห่วงเล่นแล้วก็ห่วงเที่ยวเพราะฉะนั้นพาไปเที่ยวก่อนที่จะเข้าโรงเรียนนะคะ
หนูมาลี แม่หนูมาลีมีลูกแมวเหมียว รูปร่างปราดเปรียวเดี๋ยวเดินเดี๋ยววิ่ง มันชอบกินปลาร่าเริงจริงๆพอผูกกระดิ่งกรุงกริ๋งชอบใจ เจ้าเหมียวมาสิเร็วรี่ว่องไว ไปดูอะไรทางนี้ด้วยกัน
อ้าวปลายทางนะคะวันนี้ไปเที่ยวกันก่อนนะคะ ในเพลงสนุกสนุกค่ะหนูมาลีค่ะ
หนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวหนูมาลีมีลูกแมวเมียวขนมันปุยคล้ายสำลี หนูมาลีไปเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดหนูมาลีไปเที่ยวที่ใดลูกแมวตามไปทันที หนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวหนูมาลีมีลูกแมวเมียวขนมันปุยคล้ายสำลี หนูมาลีไปเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดหนูมาลีไปเที่ยวที่ใดลูกแมวตามไปทันที
อ้าวตามกันให้เจอนะคะอย่าเพิ่งหลงทางล่ะหนูมาลีกับเจ้าแมวเหมียวที่น่ารักนะคะ หลงทางกันหรือยังเอ่ยยังไม่หลงทางค่ะอ้าว
หนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวหนูมาลีมีลูกแมวเมียวขนมันปุยคล้ายสำลี หนูมาลีไปเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดหนูมาลีไปเที่ยวที่ใดลูกแมวตามไปทันที
เอาละค่ะปรบมือให้กับพวกเรานะคะที่ตั้งใจทำกิจกรรมทุกๆกิจกรรมนะคะในตอนเช้าเมื่อพร้อมแล้วค่ะสองตาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ สองตาดู เอาละค่ะวันนี้เด็กๆตั้งใจทำกิจกรรมในตอนเช้าๆนะคะคุณครูให้คะแนนเด็กๆกี่คะแนนคะ คุณครูปลายทางบอกว่าให้คะแนนต้นทางในตอนนี้นะคะเพราะว่าสังเกตแล้วเด็กๆตั้งใจกันดีมากๆเลยเอาไปเลยเอาไปคนละ 1,000 คะแนน เยี่ยมมากเลยโอ้โหวันนี้สู้ไม่สู้ เอาละค่ะเต็มร้อยนะคะลูกเต็มร้อยเอาละค่ะเมื่อพร้อมแล้วเราไปดูกันใน สไลด์เลยค่ะในสไลด์บอกว่าลบคณิตคิดสนุกค่ะอ่านพร้อมกันลบคณิตคิดสนุก